เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้มีอะไรดูบ้างนะ เล่นคอมดีกว่า หึนี่มันอะไรเนี่ย การดูแลร่างกายเหรอ ขอคลิกเข้าไปดูหน่อยสิ หืมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายอย่างนั้นเหรอ
และในวันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายคือสารเคมีไม่ว่าจะเป็นสารเดี่ยวหรือสารผสมที่ใช้เพื่อสลายหรือกำจัดคราบไขมันและสิ่งสกปรก ซึ่งในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายส่วนใหญ่ จะเกิดจากการผสมกันของสารเคมีที่สังเคราะห์และสารเพิ่มเติมอื่นๆ เพื่อประสิทธิภาพการทำความสะอาดร่างกายให้มากขึ้นครับ เช่น สบู่ แชมพู โฟมล้างหน้า ผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอาง เป็นต้น
หืมนี่มันโฆษณาอะไรกันเนี่ย ขอตามไปดูต่อดีกว่า วัตถุประสงค์ในการนำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางมาใช้กับผิวหนังอย่างนั้นเหรอ
และนั่นแหละครับคือวัตถุประสงค์ในการนำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางมาใช้กับผิวหนัง โดยแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง เพื่อทำความสะอาดผิวหนัง สอง เพื่อให้ความชุ่มชื้นและทำให้ผิวอ่อนนุ่ม สาม เพื่อช่วยให้การตกแต่งเพื่อความสวยงาม สี่ เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ เช่น ป้องกันแสงแดด ทำให้สีผิวเข้ม ฟอกสีผิว ระงับกลิ่นกาย
อ่าแล้วมันยังไงต่อเนี่ย กดไปดูต่อดีกว่า
และนอกจากนี้ครับคุณผู้ชม เรายังมีวัตถุประสงค์ในการทำความสะอาดผิวหนัง เพื่อขจัดสิ่งสกปรกที่ร่างกายได้สัมผัสในชีวิตประจำวัน เช่น ฝุ่นละออง คราบเหงื่อไคล คราบสกปรกต่างๆ ที่ติดอยู่ตามร่างกาย และเพื่อชำระล้างเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว และไขมันส่วนเกินที่ร่างกายสร้างออกมา
ว้า จากที่ดูแล้วนะ มาคิดคิดดูดีๆ ช่วงนี้เราก็ออกกำลังกายบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเตะบอลเล่นบาสตีกอล์ฟและที่คงเหนือที่สุดก็คือ การวิ่งตามหาหัวใจนั่นเอง <sighs> พอทำกิจกรรมเยอะๆหน้าเรามันก็หมองกันนะเนี่ย งั้นลองหาโฟมมาใช้ดีกว่า ก็จะซื้อไปแหละ มันเหมือนกันแหละ อ้าว ทำไมผื่นขึ้นแบบนี้เนี่ย โห ต้องแพ้อะไรสักอย่างแน่เลย ไปหาหมอดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรให้ช่วยคะ
เนี่ยครับคุณหมอหน้าของผมมีผื่นคันเต็มเลยครับ
แล้วคิดว่าผื่นคันนี้เกิดจากอะไรคะ
อ๋อผมเพิ่งไปซื้อโฟมล้างหน้ามาครับแต่หลังจากที่ผมใช้นะครับมันก็เกิดอาการแบบที่ผมบอกหมอตั้งแต่ตอนต้นเลยครับ
แล้วปกติเลือกซื้อโฟมล้างหน้าจากอะไรคะ
คือการเลือกใช้โฟมล้างหน้าของผมอะครับผมก็ดูจากรีวิวยูทูบอะครับที่ผมชื่น ก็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 แบบถ้าพวกราคาถูกโปรโมชั่นดีผมก็ซื้ออะครับหรือแบบผมก็เชื่อคำโฆษณาหรือว่าดาราศิลปินที่เขามาพรีเซนเตอร์อะครับหมอ แล้วถ้าเป็นแบบถ้าแบบกำลังทรัพย์ผมแบบถึงผมก็ซื้อเลยอะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับหมอคิดว่ามันก็น่าจะแบบมันเหมือนกันอะครับ
อ๋อ ผิดแล้ว คือมันเป็นอย่างนี้นะ คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่ดีมีดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ต้องถูกล้างออกได้ง่ายโดยใช้น้ำเปล่า สอง ผลิตภัณฑ์ต้องไม่ทำลายไขมันตามธรรมชาติของผิว หรือไม่ทำให้ผิวหนังแห้งมากจนเกินไปในระหว่างขั้นตอนการทำความสะอาด และภายหลังจากการใช้งาน สาม ผลิตภัณฑ์ต้องไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อดวงตา ผิว และเนื้อเยื่ออ่อน ทั้งก่อนและหลังการใช้งาน สี่ ผลิตภัณฑ์ต้องมีความคงตัวที่ดี ทั้งทางกายภาพและทางเคมีณอุณหภูมิห้อง หมายถึง วางทิ้งไว้แล้วต้องไม่แยกตัวเป็นชั้น ชนิดของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายยังแบ่งได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตามลักษณะทางกายภาพของผลิตภัณฑ์ เช่น ของแข็ง ของเหลว สอง ตามชนิดของสารที่ทำหน้าที่ชะล้างสิ่งสกปรก สาม ตามวิธีการที่ใช้ในการทำความสะอาด เช่น การขัด การถู การทา การสครับ สี่ ตามบริเวณที่ต้องการทำความสะอาด เช่น ตา ใบหน้า ศีรษะ แขน ขา ห้า ตามชนิดของสิ่งสกปรกที่ต้องการกำจัด
โอ้โหแสดงว่าผมเลือกผิดมาตลอดเลยนะเนี่ย
มา แล้วเดี๋ยวหมอจะแนะนำผลิตภัณฑ์และส่วนประกอบให้คนไข้เองค่ะ
คุณหมอแล้วผมควรใช้อะไรดีครับ
หลังจากที่หมอได้วินิจฉัยแล้ว เคสนี้คนไข้มีสภาพผิวปกติค่ะ คือไม่มันหรือแห้งจนเกินไปในอุณหภูมิปกติ แต่เกิดสิวได้บ้างในบางครั้งเมื่อมีปัจจัยที่ทำให้เกิดสิว และมีผิวแห้งซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมค่ะ ดังนั้นหมอจึงแนะนำผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าเซนกะ เพอร์เฟค วิปโฟมคลีนเซอร์ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง ลอริกแอซิด สามารถยับยั้งและทำลายจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว สอง ปราศจากพาราเบน ซึ่งเป็นสารกันเสียเพื่อยับยั้งการเกิดแบคทีเรียในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ง่าย และแฝงไปด้วยอันตรายต่อผู้บริโภคในระยะยาว เพราะเมื่อร่างกายดูดซึมพาราเบนมากเกินไป สามารถรบกวนการทำงานของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ อย่างเอสโตรเจน และเทสโทสเตอโรน ส่งผลต่อการสืบพันธุ์และการตั้งครรภ์ในอนาคต สาม ปราศจากสารจากกลุ่มซัลเฟต ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองได้ง่าย และทำให้ผิวแห้งตึง สี่ ปราศจากซิลิโคน ซิลิโคนเป็นสารที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ยึดเกาะกับผิวหน้าได้นาน และสามารถกันน้ำและเหงื่อได้ แต่ซิลิโคนมีโมเลกุลขนาดใหญ่ที่สามารถอุดรูขุมขน ทำให้เกิดปัญหาการอุดตันของผิว เช่น ปัญหาสิวอุดตัน รูขุมขนกว้าง ห้า ปราศจากแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ทำให้เกิดการระคายเคืองสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย ทำให้มีผิวแห้งตึง
คุณหมอ ผมมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่จะมาอวดหน้าตาสักหน่อย หลังจากที่ผมได้ข้อมูลถูกๆไปจากคุณหมอนะครับ ก็ทำให้ผมหน้าตาแบบใสกิ๊งขึ้นมาเลยครับคุณหมอ ผมก็ว่าผมน่าจะเลือกผิดตั้งแต่แรกครับ แต่หลังจากนี้ผมคงเลือกถูกแล้วแหละครับ
และหลังจากนี้วิธีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไข้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ถูกต้องนะครับ ที่จากที่คุณหมอสอนผมมานะครับ มีดังนี้เลยครับผม ก็คือนะครับคุณหมอข้อหนึ่งเลยนะครับ ผมเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพผิวของผมเองครับคุณหมอ ส่วนข้อสองนะครับ ผมหลีกเลี่ยงสารเคมีที่ทำให้เกิดอาการแพ้ครับ โดยผมนะครับจะดูจากส่วนประกอบของฉลากครับผม ส่วนข้อสามนะครับ ผมจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากอย.ครับ ส่วนข้อสี่นะครับ ผมเลือกใช้โฟมล้างหน้าที่ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกและไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองครับ ข้อห้านะครับ ผมจะเลือกผิวสัมผัสของผลิตภัณฑ์ล้างหน้าให้เข้ากับผิวหน้าตัวเองครับผม หลังจากนั้นนะครับชีวิตผมก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ผิวหน้าก็ดีอะไรก็ดีไปหมดเลยครับไม่ว่าจะกิจกรรมไหนๆนะครับ
ไม่ว่า
ขอแค่เรานะครับทำความสะอาดผิวหน้าอย่างถูกต้องและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะครับ ที่มันเหมาะกับผิวหน้าตัวเองนะครับ มันก็ไม่มีผลอะไรกับผิวหน้าผมแล้วอะครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ ฝากถึงเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ ให้ความสำคัญต่อการซื้อผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมเกี่ยวกับตัวเองครับผม โดยดูจากส่วนผสมที่ฉลากครับ ขอบคุณครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับ